ช่วงนี้นะครับเรามาดูเรื่องราวฟุตบอลต่างประเทศกันหน่อยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยพรีเมียร์ลีกมีเกม Friday Night นะครับเป็นลีดส์ยูไนเต็ดครับก็เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้2-1ครับ ไปดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่คืนวันศุกร์ครับที่สนามเอลแลนด์โรดครับเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเริ่มเกมมา3นาทีลีดก็ออกนำเร็วเลยครับจากจังหวะที่เจเดนโบเกิลเปิดบอลให้กับโนอาโอโกฟอร์ครับมงไปติดเซฟจังหวะแรกแต่ว่าก็มาเข้าทางไบเดนอารอนสันครับซ้ำเข้าไปทำให้ลีดขึ้นนำ 1-0 หลังจากนั้นเนี่ยลีดก็มาหนีเป็น 2-0 ครับจากจังหวะเตะมุมแล้วก็เป็นโจโรดอนครับมงเข้าไปนาทีที่ 15 เวสต์แฮมมาตีไข่แตกท้ายเกมครับนาที 90 ครับจากการยิงของมัตเตอุส แฟร์นันเดสแต่ว่าสุดท้ายก็ไล่ไม่ทันนะครับจบเกมครับลีดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป2-1เก็บ3คะแนนสำคัญเอาไว้ได้เลยครับ ก็ถือว่าเก็บ3แต้มที่เป็นทีมที่อยู่ในโซนใกล้เคียงกัน
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นเจ้าบ้านลีดที่เก็บ3คะแนนไปได้นะครับดูอัปเดตตารางกันหน่อยนะตอนนี้เนี่ยลีดก็เก็บเพิ่ม
แต่ที่ ค่ะ
มี 11 คะแนนครับขึ้นมาอยู่อันดับ 13 ของตารางส่วนเวสต์แฮมเนี่ยต้องบอกว่าชนะเกมเดียวเท่านั้นที่เหลือเนี่ยมีเสมอ1แล้วแพ้ไปถึง7นะฮะ
อืม ค่ะ
ผลงานไม่ดีเลยครับอยู่อันดับรองสุดท้ายนะครับ ดูโปรแกรมกันหน่อยครับวันนี้ครับมีแข่งขันกันเรียกว่าหลายคู่ด้วยกัน
อืม
ก็จะมีเชลซีเจอซันเดอร์แลนด์นะครับนิวคาสเซิลเจอฟูลแลมแมนยูเจอกับไบรตันครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดคู่ดึกเลยนะครับเจอกับลิเวอร์พูลครับ